ดูสภาพตอนที่เราสัมภาษณ์นะกับตอนที่ช่วยแกขึ้นมาจากทะเล ได้นะฮะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ดีกว่าที่นนทบุรีอันนี้อยู่คอนโดเดียวกัน
ค่ะ
ก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าเพื่อนข้างห้องอยู่ๆแกจะครึ้มอกครึ้มใจอะไรแล้วก่อเรื่องแบบนี้กล้องวงจรปิดตรงบริเวณระเบียงทางเดินของคอนโดเนี่ยนะฮะจับเอาไว้ได้เลย
อา โอ้โฮ
ไม่รู้แกเป็นอะไรคุณผู้ชมลองดู
อ้าว
นี่
โอ้โฮ
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast.
คือคนใส่เพลงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยจะออกกังฟูกับกำแพงทำไมก็ดูฮะคือถีบถีบถีบเสร็จปั๊บเปิดประตูกลับเข้าห้องไปนอนหลับสบายฝันดี
เออเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถีบ
อ้าว
โอ้
ทำไมแล้วถีบแบบนี้เอาจริงๆคอนโดนะมันสะเทือนไปหมดแหละทั้งชั้นนั่นน่ะ
ค่ะ
ใช่เสียงมันจะดังขนาดไหนแล้วคุณผู้ชมลองคิดถึงคนที่อยู่ในห้องมันจะก้องขนาดไหนนี่อีกวันนึงนะดู
ค่ะ
อีกวันนึงก็มาคราวนี้มาพร้อมกับตะกร้าเสื้อผ้ามาแล้วก็ถีบอีก
อืม
อืม
อ้าว
โมโหกำแพงมันไม่ตอบโต้ก็เลยถีบซ้ำถีบซ้ำ
ค่ะ อืมๆ
ค่ะ
แล้วแกก็เอาตะกร้าหิ้วกลับเข้าไปในห้องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หรือว่า หรือว่ารู้ว่ามีกล้องก็เลยทำคอนเทนต์ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
ไม่น่า
<chuckles>
นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมน้องเจนนี่
ใช่
ค่ะ
เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคอนโดแห่งนี้อยู่แถวติวานนท์เนี่ยนะครับแถวตลาดขวัญเขาบอกว่า คือพี่คนเมื่อสักครู่เอาเปิดคู่ขนานกันไปเขาบอกแบบนี้เลยพี่คนนี้นะคือไม่ใช่แค่ออกอาการแบบนี้อย่างเดียวเจอป้าแม่บ้านกำลังถูพื้นคอนโดเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แกเดินเข้ามาเอะอะโวยวายด่าคุณป้าแล้วก็ถมน้ำลายใส่ถังที่ป้าต้องเอาไม้ถูพื้นไปชุบน้ำแล้วก็มาถู คือป้าก็บอกตกใจป้าตอนแรกคิดว่าป้าไปยืนขวางทางแกหรือเปล่าก็ไม่ใช่แล้วแกมาทำแบบนี้ทำไมไม่รู้แกป่วยหรือเปล่าลองฟังเสียงคุณป้าแม่บ้านดูฮะเจอเองกับตัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลูกบ้านมาเยอะอะคือลูกบ้านแต่ละตึกมันเยอะเราก็จำหน้าไม่ได้ไง
อืม
ว่าเป็นคนไหนคนไหนอะไรอย่างนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ค่อยสนใจแล้วเราก็ทำแต่งานของเราอะไรอย่างเงี้ย
อื ม เขาเริ่มเป็นแบบนี้มานานหรือยังคะพี่
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นอะไร
อืมเห็นว่า สี่เป็นประมาณเดือนกว่าแล้วที่แบบเพิ่งมาสังเกตได้แล้วก่อนหน้านี้เหมือนแบบจะเอาน้ำราดใส่รถคนอื่นแล้วก็ชอบเขียนใส่กระดาษมาแปะหน้ารถของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เพราะว่าแม่บ้านเขาก็ไม่ค่อยสนใจ
อื
โอ้โห
ม
ส่วนด้านคุณณรงค์วงศ์เกษมนะคะ ประธานกรรมการนิติบุคคลเนี่ยบอกว่าอยู่คอนโดที่นี่มา 7 ปีแล้วนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์คนสาดน้ำลงมาจากบนอาคาร มีกระดาษไปแปะหน้ารถลูกบ้าน มีการเขียนคำไม่สุภาพไม่ให้จอดตรงนี้
อืม
ก็เพิ่งมารู้ว่าเนี่ยคือคนคนเดียวกัน
อ๋
เอา
ใช
อ
เป็นคุณป้ากังฟูเนี่ยเหรอฮะ
่ ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณณรงค์ดูนะคะ
อ๋อ
ผู้อาศัยถีบตึกเนี่ยครับ น่าจะเกิดมากกว่า1ครั้งแต่ถามว่าบ่อยไหมเนี่ยผมรับรู้จริงๆเนี่ยประมาณ2ครั้งนะครับแต่2ครั้งไม่มีหลักฐาน เป็นเรื่องที่ทีมงาน staff feedback มาว่ามี ลูกบ้านท่านหนึ่งแปลกๆนะครับเราก็แนะนำให้เฝ้าดูเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ห่วงความปลอดภัยตัวเองก่อนแล้วก็เฝ้าระวังแล้วถ้าเป็นไปได้เวลาเกิดเหตุเนี่ยอยากให้บันทึกไว้หน่อยเหตุที่ต้องบันทึกไว้เนี่ยเพราะว่าการที่เราเดินเข้าไปคุยกับคนเนี่ยครับมันควรจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งในมือไปเริ่มคุยเพราะผมเคยเจอเคสที่ว่าพอเข้าไปคุยแล้วปฏิเสธหมดเลย อย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับเราก็เสียเวลาเปล่าแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานแล้วเราไปคุยเนี่ยโดยไม่ต้องแสดงหลักฐานได้พูดคุยแล้วถ้าเกิดเขาแย้งขึ้นมาเราก็ เอาหลักฐานให้เขาดูว่าเราพบอย่างเงี้ยช่วยดูร่วมกันนี่ว่ามันใช่เขาไหมอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่า อันนั้นก็คือสิ่งที่เราเจอแต่ถามว่าความเดือดร้อนของลูกบ้านในนี้ ผมเมื่อวานก็คุยกับทางห้องตรงข้ามนะครับห้องตรงข้ามวันที่ผมแจ้งไปครั้งแรกเขาก็โทรมาบอกผมเลยให้ข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลเพราะที่นี่เรารู้จักกันเกือบหมดอยู่แล้ว ก็ให้ข้อมูลว่าห้องนี้เป็นยังไงอะไรยังไง ตัวน้องที่เขาอยู่ 2คนกับแฟนสิ่งที่เขากังวลก็คือเขาเป็นห่วงแฟนเขาซึ่งเป็นผู้หญิงเพราะแฟนเขาจะกลัวส่วนตัวผู้ชายก็เฉยๆนะครับน้อง
ซึ่งคุณณรงค์เนี่ยก็บอกว่าแบบนี้จะไปแจ้งความแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้คนที่อยู่คอนโดเดียวกันหวาดกลัวหวาดผวากันไปหมดค่ะต้องไปแจ้งความแล้ว โอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้ ตกใจนะ
โอ้แล้วบังเอิญว่าเราได้คุยกับลูกบ้านคนอื่นด้วยลูกบ้านเขาก็บอกเลยนะครับบอกว่าคือตัวเองเนี่ยอยู่คนละชั้นยังรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยแล้วถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้ ต่อไปเนี่ยถ้าเขาทำอะไรมากกว่านี้เราจะอยู่ยังไง
ค่ะ
พักกันก่อนสักครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวกลับไปติดตามเหตุการณ์หนึ่งเรื่องในพื้นที่จังหวัดนครปฐมมีคนที่เขาเป็นญาติของคนที่ถูกดักยิงเนี่ยขึ้นไปร้องกับเจ้าหน้าที่แล้วถ่ายคลิปเลยนะตะโกนถามตำรวจว่าปล่อยผู้ร้ายไปได้ยังไงทำไมไม่จับไว้แล้วก็เถียงกันอยู่บนโรงพักแบบนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
รถไปอยู่แล้วเนี่ย
วุ่นวายเป็นอะไรชอบติดกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวาย
วงศาคณาญาติทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21:45 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
Shopee เอาใจสายช็อปแจกโค้ดส่งฟรีไม่อั้นทั้งแอป ขนสินค้าตัวท็อปแบบจัดเต็มเพียงกดเก็บโค้ดและช็อปสินค้าราคาดีที่ Shopee วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ส่งฟรีต้อง Shopee
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้แนกลงมีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม ละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แนกลองผลิตจากเยอรมนี
ย่าครับมีขนมให้กินไหมครับ
นี่เลยจ้าดีกุสโต้บิสกิตแท่งเคลือบครีมช็อกโกแลตสาหร่ายหมุนยักษ์สไตล์เกาหลีและซีเรียลรสช็อกโกแลตมอลต์
อร่อยมาก
ดีกุสโต้เพื่อนแท้คู่ครัวคนไทย
มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู
หนทางส่องสว่างได้ด้วยพลังใจ
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊กตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ 10 บาทเท่านั้น
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี PHP มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A+ ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
Enfagrow A+ Gentle Care
อร่อยกรอบ Pringles เพิ่มความมันให้ทุกแมตช์ เปิดความมันด้วย Pringles
ใหม่ เครื่องดื่มโสมอินซัมบิ๊กตั้งใจเต็มที่กับทุกวันโสมอินซัมบิ๊กขวดใหญ่ 10 บาทเท่านั้น
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
อยากหน้าสะอาดดูใสเด้งอิ่มน้ำ ไม่แห้งตึงหลังล้าง ใหม่นีเวียโฟม Extra Bright C and Hya ครั้งแรกกับวิตามินโฟมของนีเวียผสานพลังวิตามินซีพร้อมไฮยาลูรอน3ขนาดทำความสะอาดผิวล้ำลึก ให้ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ ใหม่จากนีเวีย
สนุกกันมาทั้งวันละ กลับเลยไหมคะ
ขึ้นชิงช้าก่อน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
แอปดื่มแบรนด์รังนกแท้ชั้นดีมีนานะ เติมความสุขทุกวัน
รักแม่นะคะ
ดื่มแบรนด์รังนกแท้
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบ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 ถึงใจถึง 5 รสชาติ ปุ๋ยตรามงกุฎ40 00 สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด
กลับมาติดตามทุบโต๊ะข่าวกันต่อค่ะพื้นที่จังหวัดนครปฐมบนโรงพักเลยมีผู้ชายคนหนึ่งบุกขึ้นไปถ่ายคลิปแล้วตะโกนถามตำรวจว่าคุณปล่อยผู้ต้องหาไปได้ยังไงมันฟันน้องผมมันฟันรถมีผู้เสียหายอยู่ข้างล่างต้องเยอะแยะอ่ะลองฟังจังหวะนี้ดูค่ะ
ครับ
คนไม่ได้ประกัน
ผมดำเนินการคดี
แล้ว ถึงว่าที่ศาลแล้วไอ้อีกคนประกันอีกคนไม่ได้ประกันแล้วปล่อยกลับไปได้ไง
ก็เขาไม่ได้จับเขา
ผู้เสียหายเนี่ยคุณออกไปดูเนี่ยเยอะแยะหมดเนี่ยบอกว่า
นี่
รอประกันรอตีค่าเสียหายรถเนี่ยผมรอมาจะเป็นชั่วโมงแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้
รถไปอยู่ข้างนอกเนี่ย
เอาว่าอะไร
คุณเมื่อไหร่คุณจะไปขายให้ผมมา
เอา
ช้างก็มารออยู่เนี่ย
นี่ไงเขาให้
เป็นชั่วโมงแล้ว
เป็นอะไรอ่ะผมให้น้องเขาไปไขให้ไง ผมก็บอกแล้วเขาไม่ได้แจ้ง
คุณดูแลประชาชนด้วยดิ
ทำไมผมจะไม่ดูแลล่ะผมก็ทำคดีให้แล้ว
คุณดูแลแล้วผมนั่งรอคุณเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็ผมไม่รู้ไงเข้าใจเปล่า ว่าคุณมา
และไอ้สองคนนั้นคุณปล่อยไปได้ไง
เอาเขาไม่ได้จับเข้าใจเปล่า เขาจับคนทะเบียนคน
แล้วจะบ้าเปล่าไม่จับอ่ะไปก่อเหตุทำคนแบบขนาดนั้นคุณไม่จับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนจับสื่อเป็นคนจับเข้าใจ
อ้าวก็คุณทำสำนวนไม่ใช่ผมขอดูสำนวนหน่อยได้ไหม
เอาสำนวนก็คือสำนวนแต่เขา
ผมขอดูสำนวนหน่อยได้ไหมที่ไอ้ข้อความที่ผมแจ้งไปอะ
มันก็มี
ว่าพยายามฆ่า
เดือดเลย
ค่ะ
ซึ่งถามว่าแล้วคนถ่ายคลิปอะไรแกจะเดือดได้ขนาดนี้
แล้ว ไม่สำนวนอะที่คุณทำเมื่อวานอะ
อืม
เราได้คุยกับคุณอิทธิด้วยนะฮะอิทธิอูตะเภาเป็นคนถ่ายคลิปเขาบอกจริงๆเนี่ยนะคือรถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยถูกกลุ่มคู่กรณีเอามีดมาฟันเนี่ยพังยับเลยแต่นัดกับทางประกันให้มาดูรถเพราะว่ารถมันเป็นของกลางใช่ไหมก็ต้องเอามาไว้ที่โรงพักก็แค่บอกตำรวจบอกว่าขอกุญแจจะไปไขดูสภาพรถเพื่อให้ประกันเขามาเคลมแค่นั้นแหละแค่นั้นจริงๆแต่ตำรวจบอกรอก่อน รอก่อน แล้วก็รอก่อนเป็นชั่วโมงฮะจนกระทั่งเขาก็บอกไม่ไหวแล้วไอ้แค่เอากุญแจมาไขดูสภาพรถทำไมถึงดูไม่ได้พอถามไปถามมาตำรวจก็ดูไม่สนใจแล้วที่สำคัญคือพอผมรู้ว่าไอ้คนที่มันเอามีดมาฟันมอเตอร์ไซค์ผมได้รับการประกันตัวไป1คนได้รับการปล่อยตัวอีก1คนผมยิ่งของขึ้นฟิวขาดเลย เพราะพฤติกรรมมันเนี่ยคือพยายามฆ่าแล้วมีผู้เสียหายตั้งหลายคนทำไมถึงปล่อยออกมาได้ยังไง
ทางสองคนนั้นได้ปล่อยตัวแล้วคราวนี้ผมก็งง ว่าเอ้าแล้วปล่อยตัวไปได้ไงคือแบบ แล้วยังไม่ถึงยังไม่ทันคือว่าเพิ่งจะจับเย็นของอีกวันหนึ่งค้าม ใช่ใช่ครับ เย็นวันที่6ใช่ครับ ก็ไม่รู้ว่าปล่อยไปตอนไหนก็ไม่รู้ว่าเอ้าแล้วปล่อยไปได้แล้วคือว่า ก็ยังไปโพสต์ท้าทายอะไรเงี้ยครับ คือณตอนนั้นคือยังไม่รู้นะครับพอมารู้ผมก็เลยแบบ คือปี๊ดเลยคือแบบแล้วคือชาวบ้านเขาก็แบบเขาก็เดือดร้อนกันทางนั้นนะครับเพราะว่ามันหลายเคสมาก เขาก็ได้ชี้แจงครับว่าเหมือนแบบว่า ตามกระบวนการแล้วแบบว่า ไปประกันที่ศาลเงี้ยครับว่า ผมก็งงว่าภายในคืนเดียว
เนี่ยพอเขาโมโหแบบนี้เขาก็ขึ้นไปด่าตำรวจปรากฏว่าเราไปถามนะผู้กำกับสภ.โพรงมะเดื่อพันตำรวจเอกทูลค่ะท่านบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจดำเนินการตามกฎหมายเพราะคนก่อเหตุเป็นเยาวชนผู้เสียหายก็เป็นเยาวชนจับกุมได้มันต้องส่งไปศาลเยาวชนในการพิจารณาความถูกต้องเกี่ยวกับการออกหมายจับแล้วก็เรื่องการประกันตัวอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลท่านจากการสอบปากคำผู้ก่อเหตุเขาประสงค์ชิงทรัพย์แต่มันเป็นเรื่องของเสื้อช็อปหัวเข็มขัดมันคึก
ค่ะ
อืม
คะนองก็แจ้งข้อกล่าวหาแต่เป็นเยาวชนไงมันต้องอยู่ที่กระบวนการในชั้นศาลเอาล่ะตอนนี้เนี่ยหลังจากเกิดคลิปขึ้นพูดตรงๆก็คือได้เรียกมาหมดและคุยทำความเข้าใจหมดและก็ดูเหมือนเขาจะเข้าใจนะ
ใช่ค่ะ ส่วนนายอาร์ตผู้เสียหายอีกคนเนี่ยก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเวลาประมาณบ่าย 3:30นะคะ ตัวเองเนี่ยกำลังกลับบ้านค่ะ ก็เหมือนว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังขับมอเตอร์ไซค์ไล่เด็กวัยรุ่นอีกคนอยู่ โดยตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้จักทั้งสองฝ่ายนะ แล้วจู่ๆผู้ก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยขับมาไล่ตัวเองแทน คนขับก็มีปืนปากกา ส่วนคนซ้อนก็มีดาบ ตัวเองก็เลยสู้กลับ แต่พวกมันมีปืนแล้วก็มายิงมาทางตัวเองนะคะ ก็เลยหลบหนีทัน ต่างคนก็คือวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของนายอาร์ตผู้เสียหายค่ะ
ยิงมานัดหนึ่งครับ แต่ยิงไม่โดนพวกผมเลยครับ แต่ว่าผมก็ วิ่งหนีครับ คือตำรวจตอนจับได้ เขาก็พูดกับผมดีเนี่ยแหละครับ แต่ พอยังไม่ทันข้ามคืนเลยครับ เขาปล่อยตัวไปแล้วครับ ผมก็แบบ ผมจะเอาความปลอดภัยที่ไหนครับ คือผมต้องไปเรียนทุกวันนะครับ แล้วทีนี้ผมจะเอาความปลอดภัย ผมจะกล้าไปเรียนได้ครับ อีก4 วันเจอกัน เอ๊ะอีก4 วันนับว่ามึงนับวันตายได้เลยประมาณนี้ครับ ขอโพสต์ประมาณนี้ครับ
อ่ะก็ว่ากันตามกระบวนการต่อไปคนลงมือกับเยาวชนคนโดนกับเยาวชนตำรวจเขาก็เคลียร์แล้วล่ะว่า
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
อืม
อ่ะ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องใหญ่อีกเรื่องนึงที่โอ้โหคนพูดกันถึงเยอะมาก
ค่ะ
เมื่อ ทนายอนันต์ชัยชัยเดชที่เขาบอกเป็นทนายกระดูกเหล็กนี่นะฮะวันนี้เดินทางไปที่ศาลอาญารัชดาเลยไปยื่นฟ้องคุณแพรรี่ไพรวันกับลูกเพจถามว่าไปฟ้องทำไมมันถึงกลายเป็นคดีความได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่าเพจของคุณแพรรี่ไพรวันเนี่ยนะฮะไปโพสต์
น่าจะอีกยาว น่าจะอีกยาวเรื่องนี้
ค่ะ
โอ้แล้ว <coughs> แล้วจริงๆนะฮะ
ค่ะ
เราก็ไม่ค่อยจะได้เห็นทนายเดชาเนี่ยพูดถึง เพื่อนทนายความด้วยกันเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยกันมึงกูหรือว่าโอ้โหเห่าโชว์แบบเนี้ย
อืม เดือดมาก
โอ้เดือดจริงๆ
เดือด
โอ
ค่ะ
้
เดี๋ยวค่อยตามดูศึกนี้กันต่อไป
อ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปกันที่ศรีสะเกษกันบ้างคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องราวของการจัดคอนเสิร์ตและมีการขายเหล้าเบียร์ในวัดแบบนี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
โอ้จริงๆเขาห้ามนี่วัดโรงเรียนอะไรพวกนี้
ข้าราชการต่างๆไม่ได้เนาะซึ่งมันมีโพสต์ออกมานะคะ
โอ้
บอกว่า เจ้าอาวาสชี้แจงจัดหมอลำซอดแจ้ง บอกเหมือนลุงไม่รู้ไม่รู้ วัดเกจิพระดังมีโบราณสถาน หลวงพ่อช่วยดูหน่อยเรื่องนี้นะคะ
อืม
นี่เลยคุณผู้ชมมีการจัดคอนเสิร์ตขายเหล้าเบียร์ภายในวัดนะคะ กว่า 10 ร้านค้าอย่างโจ๋งครึ่ม ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย แล้วที่ขายกันอยู่เนี่ยอยู่ใกล้กับอุโบสถ แล้วก็มีโบราณสถานมีปราสาทหินเป็นวัดโบราณ อีกทั้งยังมีการปิดวิกจำหน่ายตั๋วไปชมลูกทุ่งหมอลำคณะดังในราคาบัตร 120 บาท ตั้งเวทีคอนเสิร์ตติดกับโรงเรียนวัด ตั้งโต๊ะให้ลูกค้าเนี่ยดื่มกินกันอย่างสบายใจ
นั่นพระใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างนี้เลยพี่
อ๋อ เดี๋ยวนะหลวงพ่อท่านมานั่งบนขอบกำแพงชมคอนเสิร์ตเหรอ
ค่ะ ใช่
โอ้โหแล้ว
โอ้โ
ซึ่ง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างปฏิเสธไม่ได้แล้วแหละ
หข้างล่าง
<chuckles>
โอ้โห
อ๋อแล้วที่นั่งกันเนี่ย
ยี่ห้อล้าเชียว
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นโบราณสถานใช่ไหมเพราะมันเป็นขั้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 นเนี่ย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
โอ้แต่ต้องบอกแบบนี้นะฮะเรื่องนี้วงดนตรีที่เขามาเล่นคอนเสิร์ตไม่เกี่ยวนะ
ใช่ ค่ะ
เดียว
มันเป็นปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการแล้วมีคนแอบเอาเหล้าไปขายอันนี้ต้องย้ำแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
วงดนตรีเขาไม่เกี่ยวนะฮะ
ใช่
โอ้
ซึ่งจริง ๆ เรื่องนี้มันผิดกฎหมายนะพี่คือถ้าใครฝ่าฝืนมันจะมีโทษจำคุก
อืม
6 เดือน ปรับประมาณ 10,000 บาท รวมทั้งไม่ใช่แค่วัดนะ สถานที่ราชการต่างๆ ก็จัดไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
โอ้ โอ
ค่ะ
้
ใช่
ปรากฏว่าวันนี้เราเลยส่งน้องเนมค่ะพานุพงศ์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดแห่งนี้แหละพื้นที่ศรีสะเกษไปเจอกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะกำแพงใหญ่พระครูสมุทรบุญเชิดท่านอธิบายกับเราแบบนี้เอาจริงๆวงดนตรีหมอลำที่มาเล่นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยเป็นของแม่นกน้อยอุไรพร
อืม
ก็เคยมาจัดที่วัดเป็นประจำแล้วเวลาจัดก็จะเอาเงินมาทำบุญที่ผ่านมาวัดสะกำแพงใหญ่เป็นวัดที่จัดมหรสพเกือบทั้งปีโดยมองว่าเสียงดนตรีมันไม่ได้ดังเกินไปลำโพงที่ผู้จัดเตรียมมามันก็ไม่ได้หันเข้าสู่บ้านเรือนแล้วมันก็จะเป็นงานในช่วงที่เอาเงินมาทำบุญทำนุบำรุงวัด แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือยอมรับว่าเมื่อคืนมันมีพ่อค้าแม่ค้าบางรายลักลอบจากจำหน่ายสุรา
ครับ
แล้วตำรวจก็ลงอันนี้ท่านก็ยอมรับจริงๆได้ตักเตือนแล้วเพิ่มความเข้มงวดไปกับทีมผู้จัดแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องการจัดงานวัดไม่รู้เรื่องนะเพราะว่าผู้จัดงานมาขอใช้สถานที่ฟังเสียงผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะกำแพงใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางวัดก็ได้ห้ามไปแล้วได้แจ้งไปแล้วว่าห้ามการจำหน่ายสุราอยู่แล้ว ทีนี้พอมีคนฝ่าฝืนในงานเนี้ย ทางท่านผู้กำกับสถานีตำรวจอุทุมพรพิสัยเนี่ยท่านก็ได้ดำเนินการจับร้านค้าที่ฝ่าฝืนเนี่ยไปปรับเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมหรสพมันก็มีอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือการตั้งลำโพงการตั้งเวทีเนี่ยก็หันหน้าไม่ได้หันลำโพงเข้าสู่ชุมชน ชุมชนอยู่ด้านหลังกับชุมชนอยู่ด้านซ้ายด้านขวา แต่ว่าหันลำโพงไปด้านหน้าไปด้านหน้า
ซึ่งไม่ตรงกับชุมชน
ไม่ได้ตรงกับชุมชนไม่ได้ตรงกับชุมชน
หลวงพี่มองยังไงกับ
นี่คุณผู้ชมครับมันต้องแยกเป็น2ประเด็นนะประเด็น
ค่ะ
ค่ะ
แรกเสียงดัง
อืม
เดือดร้อนไหมกับชาวบ้านแถวนั้นกับประเด็นที่2คือแอบขายเหล้า
ค่ะ อืม
ในพื้นที่บริเวณใกล้กับวัด
ค่ะ
เราที่คุยกับยายหนูรัตน์เพ็งสอนได้เป็นชาวบ้านอยู่ตรงเนี้ยข้างๆวัดเลยคุณยายแกอายุ74แล้วก็บอกว่าอยู่ข้างวัดมาตั้งแต่เกิดคือเอาจริงๆ เกิดมาก็ได้ยินเสียงมหรสพดังจากวัดมาตลอดแหละดังไหมก็ดังแล้วก็เคยไปคุยกับผู้จัดบอกว่าคืออย่าเปิดเสียงเบาอย่าเปิดเสียงดังมากนะเพราะว่าเบานิดนึงยายนอนไม่หลับแต่ชาวบ้านแถวนี้เขาก็อยู่ด้วยความเคยชินละก็มียายคนแก่เนี่ยหลับไปถ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมันหลับต่อยากเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
มันก็สิ้นไปแล้วจักสิว่าจังไดเนี่ยมันเคยสุปีสุปี
มีทุกปี
ตั้งแต่เกิดมาแหม
เอาในงานเมื่อคืนมันมีเหมือนตำรวจจับพวกขายเหล้าขายเบียร์ในงานอย่างนี้คุณยาย
ก็ บ่เห็นเขาจับเลยล่ะเขาก็สิบ่ขายให้เห็นมั้ง ก็บ่ฮู้บ่เคยเข้าไปก็บ่ฮู้โอ้ยสุปีงานประจำปีนี่สิดังจัดสังกะสีนี่ดังอยู่แต่นอนก็บ่ได้เลย
ส่วนทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรนะคะราชินีหมอลำเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะมีคนบางกลุ่มที่ไม่พอใจที่สร้างสถานการณ์ขึ้นมาส่วนกรณีลำโพงที่มีอาการอ้างว่าส่งเสียงดังทางแม่นกน้อยยืนยันว่าทุกครั้งที่มีการตั้งวงดนตรีจะมีการขออนุญาตกับทางผู้ใหญ่บ้านเทศบาลแต่ละพื้นที่รวมถึงตำรวจและเจ้าอาวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนกรณีที่มีการลักลอบขายสุราภายในวัดเนี่ยส่วนตัวเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมแต่ตรงนี้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ในการกวดขันดูแลทางวงไม่ได้มีส่วนดูแลพ่อค้าแม่ค้าที่จะนำของมาขายค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของแม่นกน้อยค่ะ
มี FC แฟนเพลงบอกว่าอุ้ยทำไมเสียงเบาจังเลยเปิดดังกว่านี้ได้ไหมลงทุน ให้ระบบเสียงดีกว่านี้ได้ไหมอย่างเงี้ยแต่เมื่อคืนนี้เราก็ ถ้าเป็นแม่เนาะก็อยู่ในความพอดีของเรานะ พอดีแล้วก็ เรื่องกังวลนี้ไม่กังวล ค่ะไม่กังวล ไม่กังวลเลย แต่คุณแม่ขอพูดกลางๆว่าถ้าหากอยู่ในวัดวาศาสนาอย่างเงี้ยที่จะเข้าไปขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเนี้ยคือสรุปคือไม่ควรแหละ คือไม่ควร
ค่ะทางวงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะเนาะเป็นทาง
ใช่
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องดูแลเรื่องนี้ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นจัดงานอะไรต่างๆข้างวัดคิดถึงคนในชุมชนด้วยนะเพราะปกติชุมชนเขาอยู่ล้อมรอบวัดนี่แหละไปดูเรื่องนี้ดีกว่าคือมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ที่นครศรีธรรมราชที่อำเภอทุ่งสงเนี่ยนะฮะมีเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งบอกว่าเด็กม.3 กระโดดเสาส่งสัญญาณเนี่ยนะฮะสายสื่อสารเนี่ยกระโดดลงมาแล้วเสียชีวิตคือแสดงความเสียใจด้วยจริงๆกับครอบครัวของน้องแต่หลังจากที่เคลื่อนร่างไปบำเพ็ญกุศลมันกลายเป็นมีการปล่อยคลิปออกมาแล้วเป็นประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาว่าสาเหตุที่น้องเครียดแล้วน้องต้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเนี่ยเพราะ
ค่ะ
ถูกครูที่โรงเรียนกดดันเรื่องของทรงผมกับการสั่งให้น้องนั่งคุกเข่าต่อหน้าเพื่อนๆเนี่ยฮะนี่คือในโรงเรียนเนี่ยนะฮะแล้วน้องคนตายคือน้องจักรพงศ์ คือถูกบังคับให้นั่งคุกเข่าแบบนี้แล้วก็ถูกตำหนิติเตียนเรื่องของทรงผมเข้าไปต่อว่าแค่นี้ไม่พอ
ค่ะ
ลากน้องเข้าไปในห้องน้ำต่อเป็นคลิปถัดไปเลยคือเขาบอกว่านี่แหละสาเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยเครียดจนกระทั่งสุดท้ายตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
หรือว่าเราจะไปตามเขา ว่าไปตามมันเอาไปดิมึงอยากเก่งเอามาเข้ามาดิ ครูเองครู ผมไม่ได้ ผมแค่บอกว่าถ้าคุณไปหาก็จะไปหา ผมพิมพ์มาด้วย เดี๋ยว อะไรใครมาพิมพ์ ตามมาเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ไม่มีเงินหาเรื่อง เรียนนักหนา เรียน ดูแลตลอดเนี่ย ว่าเราเรียนนี่ไง กูต้องก้มหัวให้มึงเหรอไม่ครับ อันนี้คุณได้จบ
คือจริงๆเนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้คือเพื่อนที่ออกมาเหมือนแก้ตัวให้เพื่อนว่าเพื่อนไม่สบายจริงๆแต่
ค่ะ
ครับ
ครูเหมือนจะไม่เชื่อ
ค่ะ
แล้วจริงๆมีการชี้แจงไปแล้วว่ามันเกิดความเข้าใจผิดไม่ใช่เรื่องตัดผมไม่